จ่าฝูงพันธุ์ใหม่ แทรกเตอร์คูโบต้า ห้าสิบสอง แรงม้า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ขันข่าวเช้าตรู่วันนี้เราพบกันศุกร์ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันเจนสมจันทร์จรุงวัฒน์ค่ะ เริ่มต้นเช้านี้ขอพาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุใหญ่ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงสี่ทุ่มที่ผ่านมา เหตุการณ์นี้น่าเศร้ามากจริงๆนะคะ รถชนกันบนถนนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง แปด คน แล้วก็บาดเจ็บอีก สาม คนค่ะ จุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสามบวกห้าร้อย นะคะ ฝั่งมุ่งหน้าจังหวัดชลบุรีก่อนถึงด่านลาดกระบังในเขตอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการในที่เกิดเหตุพบรถ สาม คันค่ะ ก็จะมีรถบรรทุก สิบ ล้อ รถเก๋งเชฟโรเลตแคปติว่าสีขาว ทะเบียนขอไข่คอควาย หกหนึ่งหกหนึ่ง อุดรธานี และมีรถเทรลเลอร์บรรทุกน้ำมันพืชอีกหนึ่งคัน ซึ่งถ้าดูสภาพรถเก๋งนี่ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นเศษเหล็ก ยับเยินจนไม่มีชิ้นดีเลยนะคะ แล้วก็ในรถยังมีคนเจ็บและเสียชีวิตติดอยู่หลายคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะนำทั้งหมดออกมาได้ค่ะ ทีนี้ต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้น คือก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเนี่ยมีรถเทรลเลอร์บรรทุกน้ำมันพืชเดินทางมาจากจังหวัดชุมพร จอดพักรถเพื่อทานข้าวที่บริเวณเวิ้งสำหรับจอดรถฉุกเฉิน แต่ระหว่างนั้นค่ะ รถเก๋งเชฟโรเลตซึ่งมาด้วยกันทั้งหมด สิบ คน เป็นเด็กเล็ก สอง เด็กโต สอง แล้วก็ผู้ใหญ่อีก หก รวมทั้งหมด สิบ คน จะเดินทางไปหาญาติที่ระยอง มาจอดต่อจากรถเทรลเลอร์คันหน้าเพื่อที่จะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้กับเด็กเล็กจังหวะนั้นค่ะไม่รู้ว่าเทรลเลอร์อีกคันที่บรรทุกยางมะตอยมายังไง พุ่งเข้ามาชนที่ท้ายรถเก๋งทำให้รถเนี่ยถูกอัดก๊อปปี้ไปที่ท้ายรถเทรลเลอร์ที่จอดอยู่ด้านหน้า แล้วก็ทำให้คนในรถที่กำลังจะลงมาเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็ก กระเด็นออกมาสองคนได้รับบาดเจ็บนะคะ คนเจ็บเนี่ยเป็นผู้หญิงทั้งคู่ คนหนึ่งอายุ สิบแปด อีกคน สิบสอง ค่ะ ส่วนอีก แปด คนที่อยู่ในรถเสียชีวิตทั้งหมด คนขับเทรลเลอร์คันที่มาชนได้รับบาดเจ็บเช่นกันนะคะ ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้า แต่หลังจากที่อาการดีขึ้น เดี๋ยวก็จะต้องมีการคุมตัวมาสอบสวนค่ะ แต่นี่ถือเป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงอีกครั้งเลยนะคะ ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก ก็คืออย่างที่บอกเสียชีวิตถึง แปด คน บาดเจ็บ สาม คนค่ะ แล้วก็เห็นว่ารถคันที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย คือเพิ่งจะซื้อมาได้แค่ หก วันเองนะคะ แล้วก็น่าจะขนมากันหมดบ้านเลยหรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าบ้านปิดเงียบ ขณะที่ศพผู้เสียชีวิตทั้งหมดถูกส่งไปนิติเวชสถาบันรามาจักรีนฤบดินทร์สมุทรปราการ ส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุ เดี๋ยวให้เวลาตำรวจสอบสวนก่อนนะคะ แต่ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ ยังอยู่ที่เรื่องของอุบัติเหตุนะคะ แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สมุทรสงครามค่ะ มอเตอร์ไซค์ขับออกมาจากแยกไม่ทันระวัง ตัดหน้ารถสองแถวกระทันหันก็เลยถูกพุ่งชนไปเต็มๆนะคะ ส่วนสองแถวก็พุ่งชนไปต่อที่เสาไฟฟ้าแรงสูงค่ะ ไปดูวงจรปิดพร้อมๆกันค่ะ นี่ค่ะมอเตอร์ไซค์ถูกพุ่งชนไปเต็มแรงเลยนะคะอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นบนถนนบ้านปรกบางปืนบริเวณสามแยกปากทางเข้าวัดศรีสัทธาธรรมในตำบลคลองเขินอำเภอเมืองจังหวัดสงครามทำให้มีผู้บาดเจ็บสามรายทันทีค่ะซึ่งคนเจ็บเนี่ยกระเด็นตกลงไปในร่องสวนด้วยนะแล้วก็มีเสาไฟฟ้าที่หักโค่นหนึ่งต้น คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าสายไฟเนี่ยพาดขวางทางเข้าซอยระโยงระยางอยู่กลางถนนจนไฟดับเป็นวงกว้างเลยค่ะกู้ภัยต้องประสานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสมุทรสงครามเร่งตัดกระแสไฟเพื่อเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บออกจากที่เกิดเหตุก่อนที่จะนำตัวคนเจ็บทั้งสามรายก็จะมีนายดำริบุญพยุงอายุหกสิบเจ็ดปีคนตำบลท่าคาอำเภออัมพวาเป็นคนขับรถสองแถวโดยสารหน้าผากกระแทกคอนโซลมีแผลแตกเลือดไหลออกจำนวนมากนะคะมีนายธนกิจธนโกเศษอายุสิบแปดปีคนขับมอเตอร์ไซค์อาการสาหัสและเด็กชายธีรณัฐทองสังอายุสิบสองปีคนนั่งซ้อนได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะหน้าผากบูมปูดบวมค่ะ
ตรงนี้สามแยกอะไรวะ
เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่าส่วนในที่เกิดเหตุพบรถสองแถวโดยสารสายสมุทรสงครามท่าคาก็อยู่ในสภาพที่มีเสาไฟฟ้า หักพาดทับอยู่นะคะส่วนมอเตอร์ไซค์ไปล้มติดอยู่หน้ารถสองแถวเรียกว่ายับค่ะ ทีนี้ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสงครามตรวจสอบกล้องวงจรปิดถึงได้ถึงบางอ้อว่าทำไมรถทั้งสองคันถึงอยู่ในสภาพนี้ก็คือนายดำริเนี่ยขับรถสองแถวออกจากวัดดาวด่งดุสิตารามจะมุ่งหน้าไปเอาอบต.ทคลองเขินค่ะปรากฏว่าพอมาถึงที่เกิดเหตุเป็นจังหวะที่นายธนกิจขับรถออกมาจากทางวัดศรีสัทธาธรรมพอดีแล้วก็ขี่ตัดหน้ารถสองแถวทำให้นายดำริพยายามหักหลบแต่ก็ไม่พ้นนะคะก็เลยพุ่งเสยมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็เสียหลักพุ่งต่อไปชนเสาไฟฟ้าข้างทางนี่ก็คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่เห็นจากภาพวงจรปิดค่ะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องเชิญตัวทั้งสองฝ่ายหลังจากที่รักษาตัวจนหายดีแล้วมาสอบสวนกันอีกทีเอาเป็นว่าเหตุการณ์แบบนี้เอามาให้คุณผู้ชมดูนะคะขับรถออกจากทางร่วมทางแยกก็ต้องหยุดชะลอเพื่อมองรถอีกฝั่งให้ดีก่อนที่จะพุ่งตัวออกไปค่ะ ไปต่อกันที่ระยองนะคะข่าวนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่นิยมยองนะคะข่าวนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่นิยมใช้รถโหลดเตี้ยแล้วก็บรรทุกของมาหนักๆค่ะเพราะว่าตัวถังรถเนี่ยอาจจะไปเสียดสีกับล้อยางจนทำให้เกิดไฟไหม้ได้เหมือนกับเคสนี้ค่ะ รถกระบะโหลดเตี้ยคันนี้บรรทุกล้อแม็กแล้วก็ยางรถมาเต็มคันเลยนะคะแต่ว่าแล่นมาดีๆก็ต้องรีบจอดแทบไม่ทันเพราะจู่ๆไฟลุกไหม้ตามมาด้วยควันท่วมกระบะเลยค่ะเคราะห์ดีที่พลเมืองดีช่วยกันเอาถังดับเพลิงมาช่วยสกัดไฟไว้เบื้องต้นก่อนที่รถดับเพลิงจะมาช่วยอีกแรงแล้วก็ต้องมีการขนล้อแม็กและยางรถลงจากรถด้วยนะคะเพื่อไม่ให้ไฟลุกไหม้ต่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายสามสิบหกบริเวณทางต่างระดับบ้านแลงฝั่งมุ่งหน้าไปทางจันทบุรีอำเภอเมืองระยองค่ะ จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าที่ซุ้มล้อเนี่ยมีรอยไฟไหม้ชัดเจนนะคะก็เลยคาดว่าตัวรถที่โหลดเตี้ยแล้วก็บรรทุกน้ำหนักมากเกินไปทำให้กระบะเนี่ยถูกกดลงมาเสียดสีกับล้อยางด้านหลังบวกกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดก็เลยทำให้เกิดเป็นเปลวไฟลุกไหม้ที่กล่องใส่ล้อแม็กแล้วลามไปติดที่ยางรถยนต์ที่วางซ้อนๆกันมาสูงเกือบสามเมตรค่ะ ตัวคนขับเป็นชายอายุ ยี่สิบแปด ปีเขาเล่าแบบนี้บอกว่าตัวเขาเป็นลูกจ้างของร้านแม็กและยางที่อำเภอแกลง เจ้านายใช้ให้เอารถเนี่ยมาบรรทุกยางรถยนต์และล้อแม็กที่สั่งซื้อไว้จากร้านแห่งหนึ่งในมาบตาพุธตอนเอาของขึ้นรถก็เรียบร้อยดีนะแต่ว่าตอนที่ขับรถกลับร้านมีรถที่ขับตามหลังมาพยายามบีบแตรเรียกให้จอดแล้วก็ชี้มาที่กระบะท้ายตัวเองก็เลยมองจากกระจกข้างตกใจเลยค่ะเห็นว่าควันเต็มรถแล้วเท่านั้นแหละก็เลยรีบจอดรถบอกเลยว่านาทีนั้นทำอะไรไม่ถูกงงไปหมดโชคดีที่มีรถบรรทุกและรถตู้โดยสารมาจอดช่วยเหลือเอาถังดับเพลิงมาช่วยดับไฟ แล้วก็ช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงให้ด้วยส่วนตัวรถก็อย่างที่เห็นนะคะเสียหายไม่มากแต่ว่าล้อแม็กแล้วก็ยางรถยนต์ที่ซื้อมากว่า สี่แสน บาทเนี่ยสิเสียหายไปเยอะเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์ได้ว่าถ้าเอารถโหลดเตี้ยมาใช้บรรทุกของที่น้ำหนักมากเกินไปก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะและถ้าไม่จำเป็นก็อย่าบรรทุกมาหนักๆเลยค่ะเพราะว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ได้คือเสียหายแล้วมันไม่คุ้มกันจริงๆค่ะ อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ก็ต้องเรียกรถดับเพลิงมาเหมือนกันนะคะแต่ว่าเหตุการณ์นี้เรียกไปที่วัดค่ะเพราะว่าเมรุเผาศพวัดมงคลรัตนคีรีหรือว่าวัดเขาระแหงในจังหวัดอุทัยธานีหวิดจะวอดเหมือนกันนะคะหลังจากที่เผาศพได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเกิดควันขโมงบนหลังคาเมรุค่ะจนญาติพี่น้องต้องพากันวิ่งหนีแตกตื่นแล้วก็ต้องรีบแจ้งรถดับเพลิงกันค่ะ นี่ค่ะที่ฌาปนสถานวัดมงคลรัตนคีรีหรือว่าวัดเขาระแหงในตำบลหนองไผ่อำเภอหนองขาหย่างจังหวัดอุทัยธานีเขามีพิธีฌาปนกิจของชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็มีการจุดไฟเผาจริงตอนเวลาประมาณบ่ายสี่โมงนะคะแต่ปรากฏหลังปิดเตาเผาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังคงเหลือลูกๆญาติแล้วก็เพื่อนบ้านที่สนิทนะคะปรากฏต้องพากันแตกตื่นตอนสังเกตเห็นควันไฟเนี่ยมันขโมงอบอวนอยู่บนหลังคาเมนแต่ปล่องของเมนเนี่ยไม่ได้มีควันออกมามากนะคะแต่เหมือนมันจะปะทุออกมาจากหลังคานาทีนั้นญาติๆก็เลยต้องวิ่งหนีออกมาตั้งหลักเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ต้องรีบโทรแจ้งขอรถดับเพลิงเพราะว่ากลัวว่าไฟเนี่ยมันจะไหม้เมนวอดไปทั้งหลังค่ะ จากนั้นรถดับเพลิงของอบต.หนองนางนวลในอำเภอหนองฉางซึ่งอยู่คนละพื้นที่ก็มาถึงได้รวดเร็วนะคะเจ้าหน้าที่เร่งฉีดน้ำสกัดควันไฟในหลังคาโครงสร้างที่เป็นไม้ทันทีแต่ก็จะบอกว่าไม่ได้ดับกันง่ายๆค่ะใช้เวลาไปได้ประมาณยี่สิบนาทีลองหยุดฉีดน้ำปุ๊บแต่ว่าควันเนี่ยมันก็ยังคงฟุ้งกระจายออกมาจากหลังคาเยอะอยู่ก็เลยต้องไปทำการขออนุญาตเจ้าอาวาสแล้วก็กรรมการวัดว่าอาจจะต้องใช้การฉีดน้ำแรงดันสูงฉีดเพื่อที่จะทำลายกระเบื้องมุงหลังคาเมนให้แตกจะได้ฉีดน้ำพุ่งเข้าไปบริเวณที่มีควันไฟนะคะซึ่งท่านเจ้าอาวาสท่านก็ได้อนุญาตค่ะและสุดท้ายก็สามารถดับไฟได้สำเร็จจากนั้นชาวบ้านที่เป็นช่างก็ได้ใช้บันไดขึ้นไปตรวจสอบอีกครั้งเพื่อความมั่นใจว่าไฟจะไม่ปะทุขึ้นมาอีกนะคะ
มันไหม้ช่วงไหนอะ อืม ไม่ยังไงก็ให้ระวังก็ยังดีไง
และพอเข้าไปดูศพที่เผาอยู่ในเตาก็ปรากฏว่าเตาเผาเนี่ยยังทำงานปกติและศพถูกเผาไหม้จนเหลือแต่เถ้าถ่านไปแล้วค่ะ ด้านพระครูสังฆรักษ์วีรพงศ์พุทธิสาโรเจ้าอาวาสวัดมงคลรัตนคีรีบอกว่าเมรุหลังนี้เนี่ยสร้างเมื่อปี
การซ่อมแซมคิดว่าน่า
สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หรือเมื่อ สามสิบสี่ ปีมาแล้วแต่เมื่อ สอง ปีก่อนได้ทำการซ่อมแซมเปลี่ยนระบบเตาเผาใหม่เป็นใช้ระบบไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันใช้เงินไป หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทนี่ก็ยังเป็นหนี้ค่าติดตั้งเตาเผาระบบใหม่อยู่ ห้าแสน เลยก็ไม่คิดเลยว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำให้ตอนนี้หนี้ก็ยังมีแถมยังต้องหาเงินมาซ่อมเมนที่ไหม้อีกก็คาดว่าน่าจะต้องใช้เงินหลายแสนอยู่เหมือนกันส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากอากาศที่ร้อนจัดนะคะซึ่งการซ่อมแซมทางเจ้าอาวาสบอกว่าจะไม่ขอเรียรายเงินบริจาคแต่ก็จะไม่ปิดกั้นถ้าหากใครประสงค์จะร่วมทำบุญค่ะยังไงลองติดต่อสอบถามรายละเอียดกับทางวัดดูนะคะวัดมงคลรัตนคีรีที่อุทัยธานีค่ะ สลับไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ศูนย์ราชการจังหวัดชัยนาทกันบ้างนะคะเป็นเหตุลิฟต์ค้างแล้วก็มีคนติดอยู่ในลิฟต์ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเอาเครื่องตัดถ่างมาช่วยเอาตัวออกมาค่ะ เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจังหวัดชัยนาทและเจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลตำบลบ้านกล้วยรับแจ้งเหตุลิฟต์ค้างแล้วก็มีคนติดอยู่ในลิฟต์ที่ศูนย์ราชการกระทรวงการคลังตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองชัยนาทนะคะก็รีบไปพร้อมกับอุปกรณ์เข้าไปช่วยเหลือจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ชั้นหนึ่งค่ะและในลิฟต์ก็มีพนักงานของศูนย์ติดอยู่สองคนเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งแน่นอนเขาก็ยืนรอการช่วยเหลืออยู่ในลิฟต์ด้วยความตื่นตระหนกตกใจนะคะแต่ว่าความโชคดีก็คือคุณผู้ชมเห็นไหมว่าประตูเนี่ยมันง้างเปิดอยู่ประมาณคืบหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็เลยใช้เครื่องตัดถ่างแบบหมุนมือเข้าช่วยและขณะเดียวกันก็เอาพัดลมเนี่ยระบายอากาศเข้าไปสุดท้ายใช้เวลาประมาณห้านาทีนะคะก็สามารถช่วยพนักงานทั้งสองคนออกมาได้อย่างปลอดภัยท่ามกลางเสียงเชียร์แล้วก็ความโล่งใจของบรรดาพนักงานภายในศูนย์ค่ะ หนึ่งในพนักงานที่ติดอยู่ในลิฟต์เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าคือทำงานเสร็จก็ใช้ลิฟต์ตามปกตินั่นแหละแต่พอลงมาถึงชั้นหนึ่งลิฟต์มันเปิดแล้วก็ปิดตึ้งทันทีเลยพยายามช่วยกันกับอีกคนแล้วก็เปิดไม่ออกถามว่าตกใจไหมก็ตกใจนะแต่ก็พยายามตั้งสติให้แฟนที่เป็นตำรวจโทรเรียกกู้ภัยมาช่วยแล้วก็พยายามเคลื่อนไหวกันให้น้อยที่สุด
ตอนตอนนั้นทำอะไรอันดับแรก
เพราะตอนนั้นก็คิดว่าถ้าประตูปิดอาจจะไม่มีอากาศหายใจหรือว่าอากาศหายใจเนี่ยอาจจะน้อยลงทันทีแต่ว่าโชคดีที่ประตูมันก็ค้างอยู่ที่ชั้นหนึ่งพอดีแล้วก็เปิดกว้างอยู่คืบหนึ่งเลยพอที่จะมีอากาศเข้ามาบ้างนะคะอ่ะสุดท้ายก็ใช้เวลาไม่นานค่ะช่วยออกมาได้แต่ต้องบอกว่าคนในลิฟต์เนี่ยสติดีมากจริงๆค่ะ ตามกันต่อกับความคืบหน้าทางคดีกับเหตุอาการสตงที่พังถล่มนะคะเมื่อวานนี้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษออกมาแถลงว่าจะเร่งทำคดีนอมินีให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วันค่ะโดยเตรียมที่จะเรียก สี่สิบ วิศวกรมาให้ปากคำ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ค่ะ พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่าคดีนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษรับเป็นคดีพิเศษแล้วสองเรื่องนะคะก็คือเรื่องกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวหรือนอมินีซึ่งผู้ต้องหาทั้งสี่รายได้เข้าสู่ขบวนการแล้วก็จะมีนายชวนหลิงจางนายโสพลนายประจวบและนายมานัสและหลังจากนี้ก็จะเร่งทำคดีให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวัน ส่วนเรื่องที่สองว่าด้วยความผิดการเสนอราคาต่อรัฐหรือว่าการฮั้วประมูลค่ะขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบพฤติกรรมการเสนอราคาอย่างไม่เป็นธรรมซึ่งอาจจะเชื่อมโยงกับการก่อสร้างอาคารหลังดังกล่าวโดยเฉพาะการเข้าประมูลงานของบริษัท China Railway Number สิบในนามกิจการร่วมค้า ขณะที่ความผิดเรื่องมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมและที่กรมสรรพากรร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับบริษัทผลิตเหล็กบริษัทหนึ่งใช้ใบกำกับภาษีปลอมเรื่องนี้ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะคะ ด้านพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำโฆษก ดี เอส ไอ ก็ได้พูดถึงการลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานจากอาคารที่พังถล่มอย่างเป็นระบบซึ่งจะมีวัสดุหลักสองกลุ่มที่จะต้องตรวจสอบอย่างแรกก็คือเหล็กเส้นที่เก็บมาแล้วจากทุกโซนรวม สองร้อยสี่สิบ ตัวอย่างทั้งที่ใช้งานแล้วและยังไม่ได้ใช้งานเพื่อนำมาเปรียบเทียบและวิเคราะห์ตามหลักวิศวกรรมอย่างที่สองก็คือคอนกรีตหรือว่าปูนซีเมนต์ที่เก็บมา ห้าสิบเก้า ตัวอย่างจากพื้นที่โซน B C และ D แต่ที่โซน A ปูนพังถล่มรุนแรงจนไม่เหลือเศษนะคะประกอบกับยังอยู่ระหว่างภารกิจกู้ภัยด้วยจึงยังไม่สามารถเก็บตัวอย่างได้โดยทั้งหมดที่เก็บมาก็จะถูกส่งไปตรวจและนำไปใช้ในการสร้างแบบจำลองทางวิศวกรรมเพื่อวิเคราะห์สาเหตุของการถล่มโดยกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะวัสดุทั้งหมดก็จะเป็นหลักฐานสำคัญในการสืบสวนและถ้าหากพบว่าเป็นการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานหรือเป็นเหตุให้เกิดการพังถล่มก็จะดำเนินคดีทั้งทางอาญาและแพ่งต่อผู้ที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงจะเชื่อมโยงไปถึงคดีอื่นๆที่อาจจะเกี่ยวข้องด้วยนะคะ โดยในสัปดาห์หน้าก็จะมีการประสานกับผู้รับเหมาเข้าพื้นที่และเปิดตู้คอนเทนเนอร์เพื่อตรวจสอบเอกสารทั้งหมดและสำรวจแบบโครงการก่อสร้างในสถานที่จริงอย่างละเอียดส่วนวิศวกร ห้าสิบเอ็ด คนที่มีชื่อปรากฏในโครงการก็ได้ออกหมายเรียกให้มาให้ปากคำและชี้แจงรายละเอียดแล้ว สี่สิบ คนจะเริ่มให้ปากคำกัน ยี่สิบแปด เมษายนนี้เลยค่ะ ขณะที่ทางนายพิมลอายุ แปดสิบห้า ปีวิศวกรที่มีชื่อรับออกแบบอาคารเมื่อวานนี้ก็ได้ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสน.บางซื่อนะคะซึ่งมีเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ร่วมอยู่ด้วยเบื้องต้นเขาก็ให้การว่า เป็นเพียงแค่ที่ปรึกษาบริษัทส่วนรายละเอียดที่เหลือขอสงวนเอาไว้ใช้ในสำนวนคดีค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของภารกิจการค้นหาผู้ติดค้างและการรื้อถอนซากอาคารทางคุณสุริยชัยรวิวรรณผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครบอกว่าระดับความสูงของซากอาคารในโซน A และ D ตอนนี้เหลือประมาณ เจ็ด เมตรเศษส่วนโซน B และ C เหลืออีก หก เมตรเศษค่ะคาดว่าอีก เจ็ด วันที่เหลือก่อนสิ้นเดือนน่าจะเสร็จตามเป้าหมายเมื่อวานนี้ก็สามารถเปิดโพรงลงไปได้อีกประมาณ สอง เมตรก็คิดว่าน่าจะพบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมได้อีกนะคะในขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตที่ได้รับการยืนยันแล้วเวลานี้อยู่ที่ หกสิบ คนและอยู่ระหว่างการค้นหาอีก สามสิบสี่ คนค่ะ เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครู่หนึ่งนะคะแล้วกลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
สีตรากุ้ง สีที่ช่างเลือกมาแล้วจากอุไรเพ้นท์ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภคขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ งูอึ้งโกยตักเพียงแก้ร้อนในเจ็บคอหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปตักเพียงแก้ร้อนในเจ็บคอหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
หลายฝ่ายกังวลเรื่องภาษีของประธานาธิบดีทรัมป์จะกระทบกับการส่งออกของไทย แต่ว่าล่าสุดทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ออกมาบอกนะคะ บอกว่าทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสค่ะ และเศรษฐกิจไทยยังคงแข็งแกร่ง รวมไปถึงการส่งออกยังเป็นพระเอกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจค่ะ ทางคุณพิชัยนริศพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกแบบนี้นะคะว่าการส่งออกสินค้าไปต่างประเทศในเดือนมีนาคมมีมูลค่า สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ สาม ปี และทำมูลค่าสูงสุดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การส่งออกของไทยด้วย ส่งผลให้รวม สาม เดือนแรกของปีนี้ก็คือมกราคมถึงมีนาคม หกแปด การส่งออกทำรายได้เข้าประเทศแล้ว แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสองจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเพิ่มขึ้น สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากหลายประเทศก็เร่งนำเข้าสินค้าเพื่อหนีผลกระทบจากการปรับขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐนะคะซึ่งจริงๆตัวสหรัฐเองเนี่ยก็เร่งนำเข้าเหมือนกันจนตัวเลขพุ่งแรงถึง สามสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนในเดือนเมษายนนี้เชื่อว่าตัวเลขก็น่าจะยังดีค่ะเพราะว่ายังอยู่ในช่วงยกเว้นบังคับใช้กำแพงภาษี เก้าสิบ วัน ซึ่งจะมีผลบังคับในวันที่ เก้า กรกฎาคมทำให้ระหว่างนี้ก็คือช่วงไตรมาสที่ สอง เมษายนจนถึงมิถุนายนจะมีการเร่งนำเข้ายกเว้นถ้าหากผลการเจรจาสามารถจบลงได้ก่อนส่วนพอถามว่าแล้วไตรมาสสองการส่งออกจะดีไหมตรงนี้คุณพิชัยพูดติดตลกนะคะบอกว่าถ้าอยากจะรู้ก็ต้องนั่ง time machine ไปดูค่ะแต่ถ้าไม่มีภาษีทรัมป์มันดีแน่ๆและเป้าหมายทั้งปีถ้าดูตัวเลขตอนนี้เป้าอยู่ที่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่น่าจะพลาดแต่เราหวังว่าจะได้มากกว่านี้ส่วนการเจรจากับสหรัฐก็ได้มีการติดต่อกับสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐหรือว่า ยู เอส ที อาร์ มาโดยตลอดก็มีสัญญาณที่ดีมากๆแต่ว่าตอนนี้ไทยก็ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมเพราะยังมีโอกาสเจออยู่แล้วค่ะ สลับมาดูกีฬานะคะวันนี้มีเรื่องของจ่าฝูงลิเวอร์พูลค่ะจ่อทำสถิติคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเร็วเป็นอันดับสองของสโมสรนะคะติดตามประเด็นนี้กับคุณอิงณัฐวัฒน์ในเปิดเกมเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามเปิดเกมส์นะครับสถานการณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลจะได้แชมป์เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับพวกเขาขออีกแต้มเดียวในวันอาทิตย์นี้จะเป็นแชมป์ทันทีติดตามพร้อมกีฬาอื่นๆด้วยครับ หลังจากอาร์เซนอลทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับพาเลส สองต่อสอง เมื่อวานนี้ทำให้จ่าฝูงลิเวอร์พูลจ่อการันตีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับ โดยก่อนหน้านี้ครับลิเวอร์พูลเป็นทีมที่คว้าแชมป์เร็วที่สุดนับตั้งแต่ก่อตั้งพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึง องพันยี่สิบ โดยที่เจอเก้นคล็อปทำสถิติกุมทีมคว้าแชมป์เร็วที่สุดของพรีเมียร์ลีก ได้แชมป์โดยที่ยังเหลือการแข่งขันอีกเจ็ดนัด มาฤดูกาลนี้อาร์เน สล็อตมีโอกาสพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเร็วที่สุดอันดับสองของสโมสรในขณะที่เหลืออีกสี่นัดหากหงแดงเก็บแค่หนึ่งแต้มได้ในเกมพบกับสเปอร์วันอาทิตย์นี้ ส่วนอาร์เซนอลต้องหันไปทุ่มสมาธิในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศครับนัดแรกพวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงคือวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ มิเกลอาร์เตต้ายังมีลุ้นพาลูกทีมคว้าแชมป์ยุโรปถ้วยใหญ่เป็นครั้งแรกของสโมสร ส่วนการชิงพื้นที่ห้าอันดับแรกยังคงสูสีแมนซิตี้อันดับสามนำฟอเรสต์อันดับสี่คะแนนเดียวและนำนิวคาสเซิลสองคะแนนและซิตี้ก็แข่งมากกว่าหนึ่งนัดด้วยส่วนเชลซีและแอสตันวิลล่าก็ยังมีลุ้นจบห้าอันดับแรกซึ่งจะได้สิทธิ์ไปถ้วยใหญ่ของยุโรป ขณะที่เลสเตอร์ซิตี้ประกาศยืนยัน ว่าเจมี่วาร์ดี้กองหน้า
To all my fans in Thailand, I just want to say a massive thank you for supporting me
ระดับตำนานของสโมสร จะอำลาทีมหลังจบ ฤดูกาลนี้ครับหลังจากวาร์ดี้ค้า
these past thirteen years.
แข่งกับสโมสรมานานถึงสิบสาม
It's really meant a lot to myself
ฤดูกาล หลังเป็นส่วนหนึ่งในชุดที่พลิกล็อกที่สุดในประวัติศาสตร์
with the way I play.
ช่วยให้เลสเตอร์เป็น
Just want to wish you all the very best for the future.
แชมป์พรีเมียร์ลีกแบบไม่มีใครคาดคิดในปี สองพัน สิบหก
See you soon.
ปีนั้นวาร์ดี้ทำสถิติยิงประตูในพรีเมียร์ลีก สิบเอ็ด นัดติดต่อกันเป็นสถิติที่ยังไม่มีใครทำลายได้จนถึงทุกวันนี้ ส่วนที่บ้านเราครับการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมมือกับกรมราชทัณฑ์นำมวยไทยพัฒนาสร้างอาชีพผู้ต้องขัง โดยมีคุณพิมลศรีวิกรประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬาร่วมกับคุณจิรภาสินธุนาวารองปลัดกระทรวงยุติธรรมคุณสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือมวยไทย for all ระหว่างกกท.กับกรมราชทัณฑ์ซึ่งความร่วมมือครั้งนี้จะมีระยะเวลา สาม ปีเบื้องต้นได้คัดเลือก สิบสาม ทัณฑสถานทั่วประเทศ แต่ละที่จะมีการเผยแพร่มวยไทยให้ผู้ต้องขังสามารถนำความรู้ต่อยอดประกอบอาชีพได้หลังพ้นโทษเพื่อเป็นการคืนคนดีมีคุณภาพสู่สังคม ปิดท้ายที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมกับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดการแข่งขันวิ่งการกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาส เจ็ดสิบสาม พระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ตามโครงการสองหัวใจไปด้วยกันซึ่งรายได้จากการสมัครวิ่งจะมอบเป็นทุนการศึกษาแก่น้องๆนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนงานวิ่งจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ครับเวลา ห้านาฬิกาที่สวนวชิระเบญจทัศน์ ในงานแถลงข่าวมีตีธนพลนักแสดงช่องสามมาร่วมงานด้วยผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยโทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด สอง แปด สี่ เก้า สำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันอาทิตย์นี้นะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับสเปอร์พวกเขาขอแค่แต้มเดียวเท่านั้นจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบ ห้า ปีทันทีนะครับแฟนเดอะคอปดูว่าจะได้ฉลองแชมป์ตั้งแต่วันอาทิตย์นี้เลยหรือเปล่านะครับนี่คือทั้งหมดของเปิดเกมส์กับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธาลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยจากสสส ร้อนเบอร์ไหนก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ติดฉลากเบอร์ห้าจากกฟผ.ยาสีฟันเทพไทยเซนซิทีฟรู้สึกช่วยลดการเสียวฟัน
หลังจากที่เมื่อวานนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐออกมาบอกนะคะว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังดำเนินการเจรจากับทางจีนอย่างไม่เป็นทางการอย่างจริงจังค่ะเรื่องเกี่ยวกับข้อตกลงทางภาษีแต่ว่าล่าสุดทางการจีนออกมาปฏิเสธข้อกล่าวอ้างนี้แล้วนะคะโดยจีนก็ได้ย้ำจุดยืนว่าจะยังไม่มีการเจรจาใดๆเกิดขึ้นถ้าหากไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรมเมื่อวานนี้รัฐบาลจีนออกมาปฏิเสธชัดเจนแบบตรงไปตรงมาเลยค่ะถึงคำกล่าวอ้างของประธานาธิบดีทรัมป์ที่ว่าปักกิ่งและวอชิงตันกำลังหารืออย่างจริงจังเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขสงครามการค้าระหว่างสองฝ่ายโดยทางนายกัวเจียคุนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนแถลงว่าคำกล่าวอ้างนี้ไม่เป็นความจริงเพราะยังไม่มีการเจรจาใดๆเกิดขึ้นแม้จีนจะย้ำจุดยืนว่าพร้อมเปิดโต๊ะเจรจาถ้าหากได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมและเคารพซึ่งกันและกันแต่ถ้าหากสถานการณ์เปลี่ยนมาเป็นการต่อสู้เราก็จะสู้จนถึงที่สุด ขณะที่ในวันนี้นะคะตามเวลาในกรุงวอชิงตันประธานาธิบดีทรัมป์มี รัฐมนตรีนอร์เวย์โจนาส กัสโตค่ะที่ทำเนียบขาวเกี่ยวกับการค้าและความมั่นคงซึ่งนักข่าวก็ได้ถามประเด็นการเจรจากับจีนที่สหรัฐบอกว่ามีการเจรจาแต่จีนกลับปฏิเสธประธานาธิบดีทรัมป์ยืนยันแบบนี้ค่ะว่าเจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐได้พบปะกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลจีนจริงๆซึ่งก็มีการประชุมไปเมื่อเช้านี้แล้วจริงๆพวกเราก็พบกับจีนมาโดยตลอดแต่ทีนี้พอนักข่าวถามว่าแล้วคุณเจอกับใครล่ะประธานาธิบดีทรัมป์กลับปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการประชุมนะคะก็บอกว่าผมบอกคุณไม่ได้หรอกแล้วมันก็ไม่สำคัญว่าพวกเขาเป็นใครยังไงพวกเราก็จะให้ข้อมูลในภายหลังละกัน เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีใครได้คำตอบจริงๆว่าตกลงแล้วสหรัฐคุยกับใครในฝั่งของจีนหรือว่าพูดคุยเรื่องอะไรได้คุยกันเรื่องภาษีไหมหรือว่าคุยกันเรื่องอื่นนะคะแต่ว่าประเด็นนี้ทางสถานทูตจีนในสหรัฐยังไม่ได้ตอบกลับความเห็นล่าสุดของประธานาธิบดีทรัมป์ค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวของทรัมป์ล่าสุดในแพลตฟอร์ม Truth Social ก็โพสต์ถึงเรื่องที่จีนปฏิเสธการรับมอบเครื่องบิน Boeing บอกว่า Boeing ควรปฏิเสธไม่ส่งมอบเครื่องบินให้กับจีนซึ่งทรัมป์เองก็มีการชมเครื่องบินของ Boeing ด้วยนะคะบอกว่าเครื่องบินเหล่านี้มีคุณภาพสูงแล้วก็เสร็จสมบูรณ์สวยงามมากเป็นไปตามที่จีนตกลงอยากจะซื้อแต่สุดท้ายจีนก็ไม่รับการส่งมอบซึ่งนี่ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆกับสิ่งที่จีนได้ทำต่อสหรัฐมาอย่างยาวนานหลายปีและอีกอย่างการไหลเข้าของเฟนทานิลอย่างต่อเนื่องเข้าสู่สหรัฐที่มาจากจีนผ่านช่องทางเม็กซิโกและแคนาดาก็ส่งผลกระทบร้ายแรงทำให้มีผู้เสียชีวิตในสหรัฐจำนวนมากและปัญหาเหล่านี้มันควรต้องหยุดทันที ขณะที่เมื่อวานนี้นายเคลลี่ออตเบิร์ต ซี อี โอ ของ Boeing นะคะก็ยืนยันว่าลูกค้าสายการบินจีนจำนวนมากไม่ยอมรับมอบเครื่องบินเพราะปัญหาด้านภาษีศุลกากร ซึ่งจีนเป็นประเทศเดียวที่เผชิญกับปัญหานี้ เพราะฉะนั้น Boeing อาจจะเอาเครื่องใหม่เหล่านี้ส่งมอบให้กับลูกค้ารายอื่นๆที่อยู่ในคิวที่ต้องการเครื่องบินรุ่นเดียวกันแทน เพราะฉะนั้นประเทศอื่นก็จะได้รับเครื่องบินเร็วกว่ากำหนด เพราะเครื่องบินพาณิชย์รุ่นใหม่นี้ก็ขาดแคลนไปทั่วโลกตามข้อมูลของบริษัทที่ปรึกษาการบิน ไอ บี เอ เครื่องบิน เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ รุ่นใหม่ที่ว่านี้ มูลค่าในตลาดเนี่ยมีอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งเครื่องบิน เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ แปด จำนวน สอง ลำถูกส่งไปจีนเมื่อเดือนมีนาคมให้กับสายการบินเซี่ยเหมินแอร์ แต่ว่าล่าสุดตอนนี้กลับมายังศูนย์การผลิตของ Boeing ในเมืองซีแอตเทิลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วค่ะ กลับมาดูคลิปไวรัลในโลกโซเชียลบ้านเราที่มียอดวิวถึง หก ล้านวิวนะคะ คลิปนี้ในงานแต่งค่ะ เป็นเจ้าบ่าวที่เป็นนักร้องนะคะ ส่วนเจ้าบ่าวเนี่ยก็เลยขอให้รุ่นน้องที่เป็นนักร้องเหมือนกันเนี่ยมาร้องเพลงตอนที่ตัดเค้กให้ ซึ่งตอนแรกก็ร้องซึ้งๆปกติค่ะ แต่ว่าตอนท้ายไงกลับเป็นว่าขำกลิ้งกันทั้งงาน
พี่ชายขอให้ร้องเพลงงานแต่งให้หน่อย เพลงที่ขอ
แม้แต่นักร้องยังกลั้นขำไว้ไม่อยู่เลยค่ะคุณผู้ชม ส่วนบ่าวสาวก็ขำจนแทบจะตัดเค้กไม่ไหว นี่ไม่ต้องพูดถึงคนในงานนะคะ ขำกันกลิ้งเลยค่ะ ถ้าใครเล่น TikTok ก็จะคุ้นเคยกับเพลงนี้เป็นอย่างดี จริงๆเพลงนี้ต้นฉบับเป็นเพลงบลูของศิลปินจีนยังไทยนะคะ แต่ใน TikTok มันถูกดัดแปลงมาล้อความน่ารักของแมวตัวหนึ่ง แต่ต้องบอกว่านักร้องนี่ทำถึงมากจริงๆ แล้วก็ทำเกินคาดมากค่ะคุณผู้ชม นี่เป็นงานแต่งของคุณกัปตันจิรายุสุขเกษมนักร้องนำวงดูโอวันวันนะคะ ส่วนนักร้องรุ่นน้องเสียงหวานคนนี้ก็คือคุณเชอรี่พิษณีแซ่จังหรือว่าเชอรี่ศิลปินสาววัย ยี่สิบสี่ ปีจากค่าย Kiddo Records ค่ะ มิติใหม่ของงานแต่งจริงๆนะคะ เอามาให้ดูเป็นภาพปิดท้ายขำๆกันค่ะ
เมื่อพี่ชายขอให้ร้องเพลง
แล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ